มาค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ เปิดภาพรวมนะคะ ครึ่งเดือนแรกเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 67 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจสามารถส่งหัวใจเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงนะคะ แอดบ้านเขียว a.meya246 นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดแม่นยำ แล้วก็สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ในช่วงครึ่งเดือน พฤศจิกายนนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คนวันอังคารนะคะ ให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับ ระมัดระวังเนาะเหมือนกับไม่ประมาทนะคะใน เรื่องของงานก็ได้นะคะ ในเรื่องของงานก็คือก็หมายความว่า อาจจะมีงานที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บที่แบบไม่ทันตั้งตัวเนาะให้คุณตั้งรับให้ดี หรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ในเรื่องของงานเนี่ยให้ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าไม่ได้รับแบบ เขาเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเหมือนกับคุณไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะในช่วงแบบครึ่งเดือนแรกเนาะให้คุณแบบ รับมือให้ดีนะคะในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็ได้เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยให้คุณมีสติแล้วก็ไม่ประมาทนะคะคือมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันกระทันหันที่มันแบบ ที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะคะคือหรือเราไม่ได้เตรียมใจนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ให้คุณทำอะไรก็คือให้มีสตินะให้คุณรอบคอบให้คุณระมัดระวังนะคะ การเดินทางการไปไหนที่ต่างๆการท่องเที่ยวให้คุณระมัดระวังให้ดีนะคะช่วงนี้นะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีคนเข้ามาหาคุณนะคะหรือว่ามีคนเข้ามาขอ คำแนะนำคำปรึกษานะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบมีกำลังใจเนาะในการที่จะ คิด ริเริ่มหรือทำงานทำสิ่งต่างๆนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนาะมันเหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนมีเป้าหมายในใจว่าคุณจะต้องแบบ ทำงานอะไรเนาะหรือคุณจะดำเนินการในเรื่องของงานอย่างไรมีเป้าหมายอย่างไรนะคะในเรื่องของงานหรือการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย คุณก็ค่อนข้างที่จะต้องเหมือนแบบมานั่งอาจจะเหมือนกับมีการมานั่งทบทวนหรือว่ามีการมานั่ง ตกผลึกอะไรบางอย่างในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิต ส่วนตัวก็ได้หรือว่าคนรอบข้างนะคะได้ทั้งหมดนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มัน อาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาหรือมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ให้คุณต้องกลับมาระลึกนึกถึงหรือว่าทบทวนหรือว่าให้กำลังใจตัวเองนะคะหรือว่า เป็นการที่เหมือนกับว่าคุณจะต้องแบบมีความ มีสติมีความเข้มแข็ง มีการแบบ เขาเรียกว่า ต้องเดินหน้าไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เขาเรียกว่า อาจจะในเรื่องของงานก็ได้หรือว่าในเรื่องของชีวิตประจำวันก็ได้คือเหมือนคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบมีภาระหน้าที่เนาะ หลักๆน่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรับผิดชอบในเรื่องของที่บ้านก็ได้เงี้ยเนาะมันมีความที่จะแบบ เขาเรียกว่า คือคุณไม่ได้มีแค่หน้าที่เดียวในการทำงานนะคุณก็เลย จะต้องเหมือนกับ มีพละกำลังมีเขาเรียกว่ามีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมั่นคงนิดนึงเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เพราะว่าเหมือนคุณก็ค่อนข้างที่จะต้องเจออะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าหนักอกหนักใจอะไรเงี้ยต้องตัดสินใจต้องเลือกหรือต้องแลกว่าจะเอาอะไรเนาะเพราะว่ามันในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยมันจะมีอะไรที่มันเหมือนกับว่าเข้ามาให้คุณต้องลังเลต้องตัดสินใจนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนาะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนกับเอาจริงๆอะคุณก็พร้อมที่จะ ตั้งรับเนาะพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะเริ่มงานใหม่หรือว่าพร้อมที่จะ ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะคือในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยมันเหมือนกับ มันอาจจะมี สิ่งดีๆเข้ามามีงานดีๆเข้ามาใหม่ๆเนาะรูปแบบใหม่ก็ได้นะในเรื่องของงาน เนาะ คือก็อาจจะให้คุณเหมือนกับตั้งรับแล้วก็เตรียมตัวนะที่จะลุยที่จะพร้อมที่จะแบบเข้าไปจัดการนะคะในเรื่องของงานอาจจะเป็นงานที่เหมือนกับ คุณก็คุ้นเคยนั่นแหละ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะแบบ มันเป็นงานที่เนี่ยเขาเรียกว่าแบบมันเป็นงานเขาเรียกว่าเหมือนเป็นงานที่ค้างค้างเป็นงานที่คุณแบบเข้ามาเขาเรียกว่าเหมือนเคยทำแล้วนะแล้วก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นงานที่จะต้องแบบแก้ไขจัดการซ่อมแซมอะไรเงี้ย เป็นงานที่จะต้องเหมือนกับ เป็นงานเก่าๆอ่ะงานที่เหมือนกับ ต้องไปเหมือนเราต้องเข้าไป บุกเบิกตรงนั้นน่ะใหม่ คือเหมือนตรงนั้นอาจจะมีการแบบทำมาแล้วงานเริ่มมาแล้วแต่ว่าอาจจะมันไม่ ประสบผลสำเร็จหรือมันอาจจะหยุดชะงักอะไรเงี้ยแล้วเราก็เขาเรียกว่าเหมือนเข้าไปเสริมกำลังตรงนี้แล้วก็เราก็ ลุยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี้ยงานของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ อย่างที่บอกคือเหมือนกับว่างานค่อนข้างที่จะเยอะมันจะมีงานทั้งงานใหม่ งานเก่าหรือว่างานในมือ หรือว่างานที่เข้ามาใหม่ๆคุณก็จะต้องจัดลำดับให้ดีจัดลำดับความสำคัญให้ดีเนาะดู กาละดูเวลานะว่าอันนี้งานนี้ควรเหมาะกับช่วงนี้งานนี้ควรเสร็จในช่วงนี้ให้คุณจัดการงานให้ดีนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แล้วก็ให้คุณเขาเรียกว่า วางกลยุทธ์นะวาง กลวิธีต่างๆเนาะหรือว่าวางแผนมองอนาคตมองเป้าหมายมองว่า เขาเรียกว่าเหมือนแผนงานไว้ว่า งานนี้ควรจะเสร็จ เมื่อไหร่ ช่วงไหนเวลาไหน เดือนไหนอย่างเงี้ยนะคะคือให้คุณ วางงานให้ดีวางแผนให้ดีนะคะเพราะว่าตรงนี้มันก็นำมาสู่ ในเรื่องของการจัดการของเราอะ คือมันจะนำมาสู่เขาเรียกว่า งานที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะงานมันจะไม่สะดุดนะคะคือเหมือนกับว่าอ่ะจ็อบนี้ เสร็จแล้วแล้วก็มาเป็นอีกจ็อบหนึ่งเนี่ยนะคะถ้าเกิดสมมติคนทำธุรกิจนะคะ คือคุณก็จะต้อง สมมติคุณมีลูกค้าเข้ามาตลอดเนาะคุณก็จะต้องดูแล้วว่า เขาเรียกว่า อาหารหรือว่าการบริการสิ่งต่างๆของคุณเนี่ยมันเพียงพอไหมสำหรับ เขาเรียกว่าลูกค้าที่เข้ามาในแต่ละวันเงี้ย ให้คุณวางแผนหรือแผนจัดการตรงนี้ให้ดีนะคะเพราะว่า มันจะค่อนข้างที่จะเป็นช่วงที่อาจจะแบบลูกค้าก็เยอะก็ได้นะคะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน เข้ามาแบบ ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะให้คุณจัดการเรื่องของ งานให้ดี เรื่องแผนงานให้ดีเนาะเพราะว่าช่วงพฤศจิกามันก็จะเป็นช่วงท้ายปีและเหมือนกับเป็นมีเทศกาลปีใหม่ต่างๆอะไรเงี้ยให้คุณดู วางแผนให้ดีนะคะแล้วก็ในช่วงนี้คุณก็ เขาเรียกว่างานคุณค่อนข้างเยอะให้คุณวางแผนแล้วก็ให้คุณเขาเรียกว่า จัดการงานให้ดี เหมือนกับควบคุมดูแลนะคะแล้วก็คือถ้าสมมติคุณจะมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาก็ได้ในช่วงนี้เนาะ คือมันเหมือนกับคุณอาจถ้าสมมติคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก กิฟต์ที่จะต้องให้ลูกค้าหรือว่ากิฟต์เกี่ยวกับพวกปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันสมควรที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาที่จะแบบ create ก็ได้ให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเพราะว่าในช่วง ส่งท้ายปีเนาะมันน่าจะมี สิ่งต่างๆที่ลูกค้าต้องการเป็นสิ่งใหม่ๆเนาะสิ่งแปลกใหม่นะคะคือขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อรองรับ ลูกค้าก็ได้นะคะมันเหมือนกับให้คุณ เนี่ยมันอาจจะเป็นเนี่ยงานเก่าๆที่คุณเคยทำ เป็นไปได้ว่าอาจจะเอางานเก่าๆที่คุณเคยทำมา adapt ทำเป็น gift ก็ได้นะ เขาเรียกเป็นอันเขาเรียกว่าไม่ใช่สิไม่ใช่ anniversary เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ Happy New Year ก็ได้เนาะเป็น product ต่างๆนะในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ การงานการเงินก็ค่อนข้างที่จะ เข้ามาไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ก็คือช่วงเดือนนี้ไม่ต้องกังวลก็น่าจะมาจากเรื่องของงานเป็นหลัก นะคะความรัก ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เนาะหรือว่ามีการชั่งใจอะไรบางอย่างมีการ พูดถึงเป้าหมาย บางอย่างก็ได้นะคะ เรื่องสุขภาพ ก็ให้ระวังระมัดระวังมีสติไม่ประมาทนะคะ ในเรื่องของเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะให้ระวังแล้วก็ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนปวดข้อปวดแขนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ปวดข้อปวดแขนปวดขา นะคะ ในเรื่องของอากาศก็ได้นะคะก็ให้ระมัดระวังนะสำหรับคนวันอังคารในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะคะเดือน 1-15 พฤศจิกายนก็จะคนวันอังคารก็จะประมาณนี้นะคะ